Fan United News ครับ ทางช่องยูทูบ Fantasy 800 ครับ ทุกท่านอยู่กับผมเปริมี่เหมือนเช่นเคยก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีครับกับแฟนผีทุกท่านนะครับ หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผด็จศึกบาร์เซโลนาครับ ตบเท้าเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่ายูโรปาลีกครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เป็นอีกหนึ่งแมตช์แห่งความประทับใจ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับสำหรับการเอาชนะบาร์เซโลนาครับ ทีมยักษ์ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เหล่าสาวกเรดอาร์มี่ผิดหวังแล้วก็ท้อไปตามๆกันว่าอะไรมันจะแพ้ทางกันขนาดนั้น เจอกันทีไรก็โดนอัดน่วมแบบสู้ไม่ได้ครับ แต่ในยุคของเอริค เทน ฮากพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการทำงานที่มีรูปแบบมีคอนเซปต์มีอุดมคติของเขาเนี่ยมันสามารถพัฒนาทีมที่ผุผุพังๆอย่างปีศาจแดงในขวบปีที่แล้วเนี่ยให้ลุกขึ้นมาแก่งกล้าได้อย่างเห็นได้ชัดเจนครับ โดยเฉพาะหลังจากจบฟุตบอลโลก 2022 มา ต้องยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดครับ นักเตะเล่นได้ตามแผนของเทนฮากแพ้ยาก แล้วก็เอาชนะคู่แข่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทุกคนที่ลงไปสู้ในสนามเนี่ยก็พร้อมปฏิบัติตามแผนตามคำสั่งของเทนฮากอย่างเคร่งครัด และอีกจุดหนึ่งที่มันดีคือสถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำอาจจะโดนคู่แข่งยิงนำไปก่อน ก็สามารถกลับมาสู่เกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ อย่างเช่นแมตช์ล่าสุดกับบาร์เซโลนาหลายคนโดยเฉพาะแฟนผีอาจจะหงุดหงิดว่าครึ่งแรกเนี่ยอะไรๆมันก็ไม่เป็นใจ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากมายบรูโน่ แฟร์นันด์ได้หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็ติดมาร์คอันเดร แทร์สเตเกนและจากนั้นมาเสียเหลี่ยมทำฟาวล์ใส่อเลคันโด บาลเดแล้วก็ผู้ตัดสิน เกลมองตุกแปงเป่าจุดโทษ ซึ่งแฟนผีส่วนใหญ่ก็มองว่ามันเบาไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าบรูโน่เนี่ยพลาดจริงๆที่ไปใช้มือช่วยเล่น ซึ่งผู้ตัดสินเขาจ้องอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีความเสียดายดาวิด เดเคอาไปถูกทางแล้ว แต่มันได้แค่ปลายมือไม่สามารถหยุดยั้งเพชฌฆาตจุดโทษอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้นะครับจบครึ่งแรกตาม 1 เม็ดถ้าเป็นยุคก่อนๆเนี่ยโอกาสกลับมาหรือว่าพลิกฟื้นขึ้นมาจากหลุมเนี่ยมันคงเป็นยากลำบาก แต่ช่วงนี้ณปัจจุบันแฟนผีเชื่อมั่นในการแก้เกมแนวทาง แล้วก็วิธีที่จะช่วยให้ทีมกลับมาอยู่กับร่องกับรอยของเทนฮากนะครับ เปลี่ยนตัวนิดเดียวนะครับ เอาวาเวคฮอสที่ดูเหมือนว่าจะช้าเกินไปสำหรับเกมนี้ออกครับ แล้วก็เหมือนเดิมเอามาคารัสฟอร์ดไปยืนหน้าทางซ้ายโยกเจดอนซันโชจากหน้าต่ำมาอยู่ปีกซ้ายบูโน่จากขวามาเป็นหน้าต่ำแล้วส่งอันโตนี่ที่เพิ่งฟิตกลับมา ลงเป็นปีกขวาเลยเกมดีขึ้นและมันเหมือนว่ามีจังหวะที่มันเป็นใจอ่ะดันสูงขึ้นไปแล้วบีบทำให้บาร์เซโลนาเสียบอลและไม่กี่จังหวะครับซานโชให้บูโน่บูโน่ไหลมาเฟสซึ่งครึ่งแรกต้องยอมรับว่าเล่นแย่ตามสภาพอะแต่จังหวะนี้แต่งบอลแล้วก็ยิงด้วยขวาข้างไม่ถนัดตรงนั้นเนี่ยเฟงกี้เดยองพยายามที่จะเข้าไปบล็อกแต่ก็ไม่ได้ครับขวาของเฟสทำให้แทเชเกนหยุดยั้งไม่อยู่แล้วโมเมนตัมมันก็เอียงมาบอลเร็วของยูไนเต็ดแล้วก็วิธีการที่สู้วิ่งแย่งบอลเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งมันก็สำลิดผลครับแล้วก็เป็นอันโตนีที่ซ้ำดาบ3นะครับบอลจากลุคชอตอกส้นกลับมาบูโน่อาศัยเหลี่ยมบอลที่ดีกระแทกเพื่อนเก่าอย่างราฟินญาไหลมากานาโชที่ลงสำรองนะครับยิงดอกแรกติดบล็อกกานาโชมาแทนซานโชนะครับเฟสยิงซ้ำดาบ2บอลก็กระเด้งมาจากนั้นก็อันโตนี่นะครับเอี้ยวตัวมาโรบินฟานเพอร์ซี่บอกว่าลูกนี้มันมีความพิเศษถ้าเป็นคนอื่นอาจจะยิงเอาแรงแต่อันโตนี่เหมือนกับมีภาพของตัวเองแล้วว่ารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วมันก็เป็นลูกเก่งอาจจะเป็นการกดสูตรติดก็ได้ที่เขาทำอยู่บ่อยๆมันไม่ใช่จังหวะเขาลากมายิงเหมือนทุกครั้งอันนี้บอลมันเด้งมาแล้วการวางเท้าอะไรต่างๆมันก็ต้อง ให้มันเหมาะเจาะแล้วก็เป็นอย่างที่เขายิงประตูชัยให้ยูไนเต็ดเอาชนะไปแต่แมนเต็ดจะไม่สามารถเข้ารอบได้แบบนี้ครับถ้าปราศจากบุคลากรในเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากครับลิซันโดมาเนเนสทำได้ดีตามมาตรฐานเช่นเดียวกับกาเซมิโร่ที่อาศัยประสบการณ์ความเก๋าช่วยประคับประคองทีมได้ดีและสิ่งที่น่าชื่นชมคือ เขาเคยพลาดในจังหวะชุลมุนวุ่นวายและไปบีบคอของบิลฮิลนะโดนใบแดงแล้วก็ติดโทษแบน3นัดเกมเมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ยบูโน่กับเฟงกี้เดยองเนี่ยเป็นชนวน ที่ทำให้มันเกิดเหตุวุ่นวายไม่บานปลายนะครับผู้ตัดสินก็คุมสถานการณ์ได้อยู่และกาเซมิโร่เลือกที่จะเดินหันหลังจากพื้นที่อโคจรตรงนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำได้ยอดเยี่ยมและที่ยังต้องชมกันอยู่ทุกนัดก็คือดาบิด DKR เซฟได้ตามมาตรฐานตัวเองเกือบจะโดนชูกุนเด้หม่งอยู่แล้วครับแต่ก็เหินตัวปัดไปได้และฮีโร่ท้ายเกมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากราฟาเอลวารานนะครับจังหวะสุดท้ายแล้วบาร์เซโลนามีโอกาสจะลุ้นตีเสมอเลวานดอฟสกี้ยิงผ่านเดฟไปแล้วแต่ตรงนั้นวารานยืนอยู่แล้วก็ช่วยเคลียร์ทำให้แมนเต็ดพ้นจากสถานการณ์ยากลำบากไปได้นะครับจากจังหวะต่อเนื่องลิชาเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับวารานนั่นคือการประกาศชัยชนะครับของยูไนเต็ดที่สามารถทะยานเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างสง่าผ่าเผยครับผม